สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mali Love Tarot Channel นะคะ วันนี้มีคลิปนะคะเป็น Pick a Deck นะคะ มีในหัวข้อที่มีชื่อว่านะคะ เขาไปปรึกษาเรื่องคุณกับใครนะคะ นั่นก็คือเขาไปพูดคุยเรื่องคุณกับใครนะคะ เขามีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจอะไรนะคะนะ ก็มีสามกองไพ่ให้เลือกนะคะ มีกองกระต่ายสีชมพู กองกระต่ายสีขาว แล้วก็กองกระต่ายสีแดงค่ะถ้าเลือกได้แล้วนะคะ มาริจะไปเริ่มอ่านจากกองกระต่ายสีชมพูนะคะ อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ อ่า เรามาดูซินะคะว่าเขาที่คุณคิดถึงน่ะ เขาไปปรึกษาเรื่องคุณนะคะ กับใครนะ เขาไปปรึกษาเรื่องคุณกับใคร อืม อืม <laughs> หมอดูแน่นอนนะคะ เขาไปถามหมอดูนะคะ เขาไปถามหมอดู ที่ที่มองเห็นนะคะ นั่นคือเขาไปหาหมอดูนะคะ สองนะคะ เขาไปปรึกษาเพื่อนของเขานะคะ เพื่อนของเขาที่เขานับถือ ที่เขาคือคล้ายๆว่าเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆอ่ะนะคะ เป็นเพื่อนที่สนิทมากๆนะคะหนึ่งหมอดูนะคะ สองเพื่อนที่สนิทมากๆนะคะ แล้วเขาไปปรึกษาเรื่องอะไร อ่า เขาไปปรึกษาเรื่องอะไร อืม อืม คือเขาอะอยากได้คุณมากไง เขามีความแบบว่าเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆนะคะ เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณมากๆ แล้วเขาอยากได้คุณมากๆเลย สถานการณ์น่ะคุณอาจจะเป็นแบบว่าคิดกับเขาแค่เพื่อน หรือว่าเขาอาจจะเป็นเพื่อนของคุณนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณก็คือเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนมาก่อน ทีนี้เขาก็เลยอยากที่จะแบบว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์นะคะ ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงมาเป็นแฟนได้ไหมนะคะ หรือว่ามาเป็นครอบครัวได้ไหมนะคะ มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ไหมนะคะ เขาแบบลองเขาก็เลยไปถามหมอดูนะคะ แล้วหมอดูบอกว่ายังไง หมอดูให้คำแนะนำอะไรเขาอะคะ อืม แล้วหมอดูตอบเขาว่ายังไง อืม หมอดูบอกว่างานนี้ต้องใช้ความอดทนหน่อยนะ งานนี้ต้องใช้ความอดทนหน่อย คุณจะต้องมีความ เอ่ กล้า คุณจะต้องมีความกล้า เพราะว่าความคิดของเขานะ กับความคิดของคุณน่ะ มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์นะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตหรืออะไรต่างอ่ะ มันค่อนข้างแตกต่างกัน แล้วทีนี้ เขาอ่ะ ไม่ได้คิดกับเราแบบแบบคนรักไง อ่า เขาไม่ได้คิดกับเราอ่ะ แบบคนรัก เขาคิดกับเราแบบเป็นเพื่อนนะคะ เขาคิดกับเราแบบเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราต้องการที่จะได้ใจเขาอ่ะ เราจะต้อง ให้อิสระกับเขาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยอมรับการความแตกต่าง ก็คือยอมรับความคิดของเขาด้วยนะคะแบบคล้ายๆว่า เขาก็เหมือนอาจจะต้องค่อยๆเริ่มความสัมพันธ์กัน ทีละนิดนะคะ เริ่มต้น ความสัมพันธ์ที่มันแบบทีละนิดไม่ใช่แบบว่า พอไปปุ๊บคือจะต้องการเป็นแฟนเลยอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่นะคะ ก็คือว่าถ้าเราอ่ะต้องการที่จะสานความสัมพันธ์กับเขาเป็นแฟนอ่ะ ก็คือจะต้องให้อิสรภาพเขาด้วย คือเขาก็ไม่ต้องการที่จะว่าถ้าสมมติว่าเป็นแฟนกันปุ๊บมันจะรู้สึกว่า ขาดอิสรภาพไงอ่าแล้วทีเนี้ยเขาเขาเขากลัวเขาขาดอิสรภาพนี้นะคะ ก็คือเราต้องยอมรับความคิดของเขาด้วยประมาณนี้นะคะนะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะจ๊ะ อืม เราไปต่อกับคนกองที่สองนะคะสำหรับคนที่เลือก กระต่ายสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันซิว่า เขานะคะ ไปหา ไปพูดคุยหรือว่าไปขอคำปรึกษาเรื่องคุณกับใครนะ ใครนะ อืม นี่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขานับถือนะคะ จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขานับถือเป็นคนที่มีอายุมากแล้วนะคะหรือว่าเขาอาจจะกลุ้มใจ จนต้องเข้าไปทางคนที่เป็นพระก็ได้นะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่เข้าวัดฟังธรรมหรือว่าเข้าวัดแล้วมีเป็นลูกศิษย์ลูกหาจากอาจารย์อะไรต่างๆเขาก็จะไปปรึกษานะคะกับพระเกจิต่างๆนะคะ แล้วก็ ไปปรึกษาเกี่ยวกับไปปรึกษาคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะหรือเป็นเป็นหัวหน้างานของเขานะคะที่เขาเคารพนับถือหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเคารพนับถือนะคะอืม แล้วเขาไป เขาไปปรึกษาเรื่องอะไร อ่า อืม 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 ดูเหมือนว่าคุณกับเขานะคะ สถานะ สถานะอาจจะคืออยู่ห่างไกลกันนะคะ คุณอาจจะเป็นรักทางไกลกับเขาก็ได้นะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาก็เลยแบบไปปรึกษาเรื่องว่า อยาก อยากที่จะเดินทางมาอยู่ด้วยกันนะคะ อยากที่จะเดินทางมาพบมาเจอกันนะคะ แล้วก็อยากที่จะ มีเงินมีทองในการที่จะแบบว่า ที่จะเดินทางไปหากัน แล้วก็อุปการะเหมือนกับว่าดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เขาก็กุ้มใจมากเลย เพราะว่าเหมือนกับว่าเขายังมีปัญหาเรื่อง เรื่องเงินนะคะ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะเดินทางมาพบกับคุณได้นะคะ เขาก็เลยแบบรู้สึกทรมานใจมากๆเลยตอนนี้นะคะ คือเขาแบบอยากที่จะ ทำยังไงถึงจะมีเงินที่ที่จะทำให้แบบ สามารถที่จะแบบเดินทางมาหากันได้ประมาณนี้นะคะ <coughs> อ่าแล้ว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  เขาให้คำปรึกษาว่ายังไงอ่าเขาให้คำปรึกษาว่ายังไง อืม อืม เขาก็บอกว่า อืม แปดดาบ ก็คือต้องศึกษาลองลองศึกษาข้อมูลดูนะแล้วก็ลองคุยกันดูว่าจะเอายังไงนะคะก็คือว่าให้หันหน้ามาคุยกัน นะคะให้หันหน้ามาคุยกันซินะคะว่าเออถ้าเราอ่ะ จะใช้ชีวิต อย่างนี้นะคะหรือว่าเราจะแบบ อยู่ห่างกันแบบนี้เราแบบ เหมือนเหมือนเหมือนกับว่าให้ให้หันหน้าเข้ามาคุยกันแล้วก็ตกลงกันนะคะว่าเออหน้าที่การงานจะจะมีคนย้ายไปหากันไหมหรือว่ายังไงหรือว่าแบบว่าให้ ในการเดินทางหรือว่าในการเดินทางครั้งเนี้ยนะคะอาจจะเป็นคนใดคนหนึ่ง ไปมาหาสู่กันอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะ มัน เหมือนกับว่าต้องต้องคุยกันว่าใครจะเป็นคนเดินทางตกคือตกลงกันให้ชัดเจนอะไรอย่างนี้นะคะก็คือแล้วก็คุยปัญหาที่แท้จริงว่าตอนเนี้ยมีปัญหาอะไรบ้างก็คือให้บอกเขาตรงๆแล้วก็จะได้ช่วยกันแก้ไขนะคะก็คือว่าทั้งสองคนก็คือถ้ารักกันจริงๆอ่ะก็ต้องแบบช่วยกันแก้ไขหรือว่าหาทางออกร่วมกันนะคะนะอืมต้องหันหน้ามาคุยกันแล้วก็หาทางออกร่วมกันนะคะ นะคะโอเคสำหรับคุณกองที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกับคุณกองที่สามนะคะสำหรับคนที่เลือกกระต่าย สี แดงนะคะ เรามาดูกันซิว่าเขาไปปรึกษาเรื่องคุณกับใครนะคะ อืม เขาไปปรึกษาเรื่องคุณกับใครบ้างนะ สี่ไม้นะคะ อืม น่าจะเป็นครอบครัวนะคะ น่าจะเป็นครอบครัวของเขานะคะ ครอบครัวของเขา ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนต่างแดน นะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลคุณนะคะ คนที่ พูดกันคนละภาษานะคะ อยู่ห่างไกลกันนะคะ แล้วก็เขาก็เลยไปปรึกษากับครอบครัวของเขานะคะ ว่าเ, เรื่องเกี่ยวกับคุณนะคะ แล้วครอบครัว แล้วเขาปรึกษาเรื่องอะไร นะคะ King of Swords อืม Nine of Swords คนนี้ใจร้อนมากเลยนะคะ อืม เขาปรึกษาว่าเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ อ่า เขาอาจจะบอกว่าเนี่ยเขาชอบผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เขาชอบผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เขาเขาคิดว่าเขาอยากจะเริ่มต้นที่จะมีครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าบางคนเขาอาจที่จะยังไม่เคยมีครอบครัวนะคะ เขาก็บอกกับครอบครัวเขาบอกว่าเขาเจอคนคนหนึ่งนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาแบบคนคนหนึ่งน่ารักมากๆเลย แล้วเขารู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็น เนื้อคู่ของเขานะคะ น่าจะเป็นเนื้อคู่ของเขา แล้วเขาก็ อยากที่จะ พาคุณมาพบกับ ครอบครัว นะคะ คือเขาอะอยากที่จะแบบพาคุณไปรู้จักกับครอบครัวของเขาอะนะคะนะ อืม เลิศอะ อ่า แล้วครอบครัวของเขาบอกว่ายังไง โอ้ก็มาเลยสิ อ่า แต่สามดาบขึ้นนะ อืม จะเครียดทำไม เขาบอก จะเครียดทำไม ก็ลองพามาก่อนนะคะ ก็ลอง ก็ลองพามาก่อน ก็ลองถามเขาดูว่าเขาอะ แต่ก็คือถ้าพาเข้ามาเนี่ยก็คือมัน เอ่อ เหมือนกับว่า เราเลือกถูกแล้วใช่ไหม คนที่จะพาเข้ามาน่ะ มันก็จะต้องเป็นคนที่เรามั่นใจว่า คือ คนที่จะสามารถที่จะเหมือนเปิดตัวกับทุกคนได้ค่ะ คือมั่นใจว่าจะสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้นานๆนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราพาเขามาเนี่ย ซึ่งถ้าเราพาเขามาเนี่ยแสดงว่าเขาอ่ะก็ถ้าเราเลือกเขาน่ะก็แสดงว่า เขาก็ต้องคิดว่าเราอ่ะมั่นใจในตัวเขาแล้วก็ชัดเจนกับเขา เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องตัดสินใจดีๆว่าเราจะเลือกใครนะคะ เขาอาจซึ่งเขาอาจจะ เขาก็อาจจะไม่ได้มีหลายคนหรือว่าอะไรอย่างนี้หรอก แต่ว่าความหมายคือแบบว่าให้ตัดสินใจนะคะ ให้ตัดสินใจดี เพราะว่าถ้าถ้าสมมติว่าพาเข้ามาในครอบครัวเนี่ย ก็คือ ก็แสดงว่า เขาก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวต้องค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะอืม แล้วก็ถ้าเราต้องการสร้างความมั่นใจให้กับเขาเราก็สามารถที่จะพามาครอบมามาพบกับครอบครัวได้ ครอบครัวก็ยินดีต้อนรับนะคะ อ่ามันเป็นเหมือนของขวัญของขวัญก็คือถ้าคุณเข้ามามันก็เป็นเหมือนของขวัญชิ้นพิเศษที่คุณจะพาอะไรสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวนะคะ รู้สึกว่าครอบครัวเขาก็ค่อนข้างชอบคุณเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างแบบยินดีที่จะแบบว่าให้เขาพาคุณเข้าไปในครอบครัว ให้ไปรู้จักกับครอบครัวของเขานะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับคุณกองที่สามนะคะ พบกับ Mali Love Tarot Channel ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากๆ บ๊ายบายค่ะ